<coughs> อ้าวสมมแรงมันนะอ่ะสวัสดีตอนแลงหรือตอนเย็นห้าโมงเย็นหกโมงเย็นโดยประมาณการครับ เป็นไงครับเนาะนี่ครับเราทงเราทาคือเก่าครับเนาะมาใส่เบ็ดกันหรือว่าปักเบ็ดครับเนาะโอ้ย สมเมื่อยแท้พี่น้องลุงป้าน้าอา นี่แหละครับหลังจากเสร็จเวียกเสร็จงานก็แดดร่มลมตกครับเนาะโอ้ยมาใส่เบ็ดกันหน้าผู้สาวเอ้าพูดแม่นบ่แบบนี้เด้อเนาะ ขนาดไอ้นี่ครับในทิศไอ้อิหยังวะ ครูแก้วครับเนาะยังมาออกเดทกับไอ้บักอิหยังก่อนครับที่กับไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับเนาะคือสิพาผู้สาวมาใส่เบ็ดนะครับมาออกแดดนะโอ้ออกเดทนะ โอ้ยน้ำตาจะไหล นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเราก็จะประมาณนี้ครับเนาะโอ้ยทุ่งข้าวเขียวขจีครับเนาะหน้านี้ต้องมาเด้อมื้อเช้าได้มาสามเขาเด้อบ่มาแตหน้าขายข้าวเด้อ ฮู้อยู่เด้อเนาะมาขายข้าวไปใส่ต้นหญิงวันรถนั่นน่ะหน้านี้คุณต้องมานะครับ มารุ้นมาเชียร์มาชมผมจะได้จะโดนไหม อืมนะขอให้ได้ขอให้โดนครับเนาะ ไอ้ก็ร้อน <laughs> น้ำตาจะไหลอีกรอบ